อันนี้ต้อง ผัดให้ซอสน้ำมะเขือ สุก ใครไม่ชอบเข้มข้นมากเกินไปก็ค่อยๆ ใส่น้ำลงไปหน่อยก็ได้ ใส่น้ำลงไปหน่อยมันจะได้ อ่าน้ำซอสที่เยอะขึ้น บางคนก็ชอบเข้มข้นบางคนก็ไม่ชอบเข้มข้นแล้วแต่ น้ำซอสมะเขือนี่จะใช้ของยี่ห้ออะไรก็ได้แล้วแต่คนจะชอบ ทีนี้ก็ได้รสเริ่มได้รสชาติแล้ว แล้วเราก็ตามด้วยเครื่องปรุง ใช้ ซอสปรุงรสฝาเขียว ใส่ไปเลย ดูตามความเหมาะสม น้ำมันหอย ใส่ตามความเหมาะสมความอร่อยของรสชาติ ชูรส ไอ้ชูรส ต่อไปตามด้วย น้ำตาลนะคะ ไม่ต้องหวานมากหวานไปเดี๋ยวก็ต้องมา ปรุงเค็มอีกรอบหนึ่ง คนให้เข้ากัน จากนั้นก็ชิมรสชาติ
ได้ละ
แล้วก็ผัดน้ำให้สุก จากนั้นก็ ขั้นตอนต่อไปน้ำมะเขือเทศกับหัวหอม ที่หั่นแล้ว ใส่ อาจจะใส่หัวหอมไม่เยอะก็ มะเขือเยอะก็ได้แล้วแต่ตามคนชอบ คนชอบบางคนไม่เหมือนกัน
มีอะไรหล่นไหม
อันนี้ค่อยไปล้าง แล้วก็นำหมูลงไปใส่เหมือนเดิม ผัดให้มันสุกเข้ากัน ผัดจนกว่าน้ำจะสุกปล่อยไป นำเส้นที่เราขึ้นแล้ว มาใส่หม้อที่เราเตรียมไว้ อันนี้ใส่เนยไปนิดนึงเพื่อความไม่ให้เส้นติด เวลาที่เราตักกิน อันนี้ใส่ไปก่อน ต้มไปก่อนหม้อแรก ถ้าหม้อต่อไปอยากกิน ก็ค่อย มาต้มใหม่
จบคลิปยังจบคลิปยัง จบคลิปยัง
จบ ก็วันนี้ก็ เสร็จแล้วนะคะกับ ยังยังสต็อปก่อน
สต็อปไม่ได้สต็อปมันก็เล่นใหม่
อืม อ่า
ทำไมหมูอ่ะ
อืม ใช่ใช่สปาเกตตี้นะคะ อันนี้สปาเกตตี้เราใส่ชีสยืดเข้าไปด้วยนะคะตัวนี้จะเป็นของพิซซ่าแอนด์พาสต้าตาอิมพีเรียนนะคะ ลองดูนะคะบอกเลยว่าเป็นท็อปปิ้งชีส ตัวนี้ ค่ะจบคลิปแค่นี้ค่ะ